วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่หัวเลี้ยวหัวต่ออยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะในแง่ของการเติบโตเนาะสำหรับตลาดคริปโตนะฮะว่าเฮ้ยจะมีอะไรดีๆหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้น tech ต่างๆเนี่ยเติบโตมาค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ อย่าง Amazon เนี่ยเติบโตมากว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาด tech ในอเมริกาตอนนี้ชักเริ่มที่จะ comeback ก็เป็นช่วงหนึ่งที่เราควรที่จะจับตามากๆกับตลาดคริปโตในตอนนี้เนาะว่ามันจะเติบโตไปกับหุ้น tech หรือเปล่านะครับผมรวมถึงวันนี้มีข่าวเอาคอยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วยังไงก็ถ้า Bitcoin หรือว่าตลาดคริปโตเติบโตผมคิดว่าเหรียญเอาคอยเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญ ให้กับเพื่อนๆเลยนั่นเองนะครับยังไงก็อย่างเช่นเคยนะว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆห้ามพลาดเลยเนาะก่อนที่ไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลกันมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับโอเคก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็ตอนนี้เนาะราคา Bitcoin นะครับกระเตื้องขึ้นมาอยู่บางส่วนเนาะเพราะว่าตอนนี้หุ้น tech ต่างๆนะครับอย่าง Amazon เนี่ย ก็เริ่มที่จะมีสัญญาณที่ดีเนาะในการกลับมานะฮะเรียกได้ว่าเติบโตมากว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองสำหรับ Amazon ในครั้งนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่หุ้น tech ต่างๆเติบโตแล้ว Bitcoin มันจะเติบโตไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเนาะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีส่วนไม่บ้างไม่มากก็น้อยนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้น tech ต่างๆที่ตกลงไปในช่วงก่อนนั้นเนี้ย Bitcoin ก็ลงไปตามๆกันเนาะเรียกได้ว่าลงพร้อมกัน ไม่รู้จะไม่รู้จะขึ้นพร้อมกันหรือเปล่าอันนี้ต้องรอจับตากันให้ดีนะสำหรับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในณขณะนี้นะครับซึ่งหุ้น tech ขึ้นแล้วต้องจับตา Bitcoin ว่าจะเอายังไงนะครับผมซึ่งก็ส่วนตัวผมก็ขอให้มันขึ้นแล้วกันนะผมคิดว่าหลายคนน่าจะรอกันมานานแล้วนะครับผมยังไงก็ให้ขึ้นขอให้มันขึ้นเร็วๆเพื่อนๆจะได้ฟินๆเร็วๆนะครับผมประกอบกับตอนนี้ Ethereum นะฮะก็เรียกได้ว่า ฮิตนะครับผม two week high ตอนนี้ราคาไป อยู่เหนือ สองพันแปดร้อย แล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นในเรื่องที่เออตัวใหญ่ๆเริ่มที่จะขึ้นมาแล้วก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่าตัวเล็กตัวเอาคอยต่างๆ top ยี่สิบ top ห้าสิบเนี่ยจะว่ายังไงกันบ้างแต่ก็เริ่มที่จะมีสัญญาณที่ดีแล้วนะในขณะนี้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับประกอบกับล่าสุดเนาะมีข่าวนะครับในเรื่องของ Bitcoin Daily เอ็ม เอ ซี ดี นะครับผมหรือว่าในชาร์ตเนาะนี่เป็นตัว Technical Analysis แล้วนะฮะก็ เติบโตนะครับผมหรือว่าเป็นในแดนบวกแล้วนะครับ ในรอบ แปดสิบสอง วันหรือว่า สาม เดือนนะฮะเรียกได้ว่าเป็นรอบที่หลายคนเอ่อเครียดอยู่พอสมควรสำหรับตลาด Bitcoin ในช่วงนี้เนาะที่ตกลงมาจาก หกหมื่น กว่าลงมาเหลือ สามหมื่น ต้นๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อที่ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นแดนอ่าเป็นแดนบวกแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเบรกแนวต้าน ตรง trend line ขาลงนี้ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าเอาชัวร์ๆผมคิดว่าถ้ามันไปถึงสัก สี่หมื่น เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ดีเนาะแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งไว้ใจมากนะครับผมยังไงก็ลองพิจารณาศึกษากันให้ดีแล้วกันในเรื่องของตัวชาร์ตเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ ดูในเรื่องของกราฟน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็หรือว่าถ้าใครไม่อยากที่จะสนใจอะไรมากก็ลองศึกษาดูในเรื่องของตัวกราฟลุงชโลก ซี ดี ซี Action Zone ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เขียวอะไรแต่อย่างใดนะ ยังไงก็รอนะครับผมยังต้องรออยู่นะในราคานี้ใจเย็นนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข่าวเนาะเกี่ยวกับเหรียญ stablecoin นะครับที่จะถูก peg หรือว่าถูก back เนี่ยโดยทองจริงๆ นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ จะทำโดยทางแบงค์ที่ญี่ปุ่นนะครับอย่างแบงค์มิตซูนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองแล้วกันนะสำหรับทาง มิตซูแบงค์คอร์ปอเรชั่นอันนี้ถือว่าเป็นแบงค์ที่ญี่ปุ่นที่ใหญ่อยู่มากๆเลยนะครับผมในการที่จะเข้ามาทำ stablecoin ที่ back ด้วยทองนะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข้อมูลนะครับ ตัว stablecoin นี้จะถูกเรียกว่า แซด พี จี นะหรือว่า C P E N Coin นะครับผมก็จะเป็นสกุลเงินดิจิตอลใหม่ของทางบริษัทมิตซูนั่นเองนะครับจะออกในช่วงต้นเดือนกุมภาและจะให้นักลงทุนเนี่ย รายย่อยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาลงทุนผ่านทางแพลตฟอร์มของเขาได้นั่นเองซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่า ว่ามันจะแบบเข้าถึงในการซื้อขายอะไรได้ง่ายๆ เหมือนคริปโตหรือเปล่าเนี่ยต้องรอจับตากันดูเนาะแต่ก็เผื่อถ้าใครมองว่าเฮ้ยอยากที่จะลงทุน หุ้นทองไม่ใช่หุ้นทอง <laughs> อยากที่จะลงทุนทองเนี่ยเอออันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกละกันเนาะที่ที่มันจะ peg กันนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะทาง แซด พี จี เนี่ยจะมีค่าเท่ากับทองนะครับหนึ่งกรัมนั่นเองสำหรับหนึ่ง แซด พี จี นะก็ น่าจับตาว่าจะ เป็นยังไงมีการใช้งานมากน้อยแค่ไหนดูเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้ที่ทางญี่ปุ่นจะเปิด stablecoin ที่ back ด้วย ทองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cosmos กันบ้างนะฮะก็ล่าสุด ไอ บี ซี เนาะหรือว่า ตัวการ connect กันเนาะของตัว ไอ บี ซี Gang นะครับหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่คุยกันได้บน Cosmos เนี่ย ตอนนี้ transaction ทะลุ หก ล้าน เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเหมือนกันเนาะสำหรับตัว Cosmos ซึ่ง Cosmos เนี่ยถือว่าทำมาเป็นโปรเจกต์ที่เก่าแก่มาอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็เพิ่งที่จะมีการออกดอกออกผล หรือว่าเริ่มที่จะมีหลายๆโปรเจกต์หลายๆตัว network เนี่ยเริ่มที่จะใช้งานจริงๆจังๆได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าดังๆเนี่ยก็มี Osmosis เนาะมี Alexa นะครับผมแล้วก็มี Secret อันนี้ที่ดังๆที่มี list อยู่ในตลาด กระดานหุ้นไทยด้วยเนาะแล้วก็มี Juno ที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้ แล้วก็มี Terra แล้วก็ Crypto ดอท org นั่นเองก็อยู่ในส่วนของตัว Cosmos Ecosystem รวมถึงตอนนี้นะครับเหรียญ Juno Network เนาะหรือว่าเหรียญที่ชื่อว่า Juno นะครับที่เขาเป็น Layer หนึ่งนะเขาเคลมว่าเขาเป็น Layer หนึ่ง หรือว่าเป็น Smart Contract Platform นะครับที่อยู่บน Cosmos Ecosystem นั่นเองเนาะที่โอเคแหละจะให้ DApp ต่างๆมาสร้างบนบน chain ของเขาได้นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เป็น all time high เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งวันนี้พุ่งขึ้นมาเท่าที่ผมดูล่าสุดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าโหดอยู่พอสมควรแล้วก็มาติดอันดับ top หนึ่งร้อย ใน CoinGecko แล้วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเหมือนกันสำหรับทาง Juno เนาะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยละกันสำหรับคนที่ถือ Juno เอาไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้แจก AirDrop เนาะสำหรับคนที่ไป stake ตัว Atom นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยถ้าใครจะซื้อเหรียญ Juno เนี่ยก็จะต้องใช้ ตัว Exchange ของทาง Osmosis เท่านั้นนะครับยังไม่มีที่จะให้เข้ามา ซื้อใน Exchange ทั่วไปนะในณขณะนี้นะครับผมซึ่งก็ถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องใช้เหรียญ Atom ในการซื้อหรือว่าต้องใช้เหรียญ ยู เอส ที หรือว่าใช้เหรียญ Osmo ในการซื้อนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับล่าสุดนะฮะทาง Alexa เนาะก็จอย ไอ บี ซี แก๊งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอันดับที่ สามสิบสามเนาะที่เข้าไป ทำการใช้งานตัว ไอ บี ซี ของ Cosmos เรียบร้อยแล้วนั่นเองซึ่งทาง Alexa เนี่ยผมเห็นคนหลายคนก็พูดถึงอยู่เหมือนกันเนาะก็ใช้ตัว Cosmos เอส ดี เค ในการทำด้วยนั่นเองสำหรับตัว Network ของเขานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ตอนนี้ Network ของ Cosmos ค่อนข้างที่จะเติบโตมาอย่างรุนแรงนะยังไงก็อยากจะให้จับตากันดูนะครับผมสำหรับโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน Cosmos นะจริงๆมีมีอยู่หลายตัวนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้มีแต่แค่ที่ผมเอามาพูดถึงนะอย่างถ้าเราดูนะเพียบเลยนะครับผมก็ลองไปเจาะลึกไปศึกษาหลายๆตัว ต่างๆเหล่านี้ดูก็ได้นะครับเผื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสอะไรบางอย่างเนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอีกหนึ่ง altcoin นะครับก็คือ Tezos นั่นเองนะฮะล่าสุดจับมือกับ แมน ยู นะครับผมด้วยข้อตกลงแล้วมูลค่ากว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะคือการจับมือกันในครั้งนี้นะครับก็จะสามารถที่จะให้ทาง Tezos เนี่ย สามารถได้ใช้ โลโก้นะครับผมในการที่จะเอาไปทำ อะไรบางอย่างได้แล้วกันประมาณนั้นเนาะที่จะเข้ามาใช้ในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นั่นเองก็เราอาจที่จะได้ซื้อ เอ็น เอฟ ที ที่มีโลโก้ของ แมน ยู เนี่ยหรือว่าเกี่ยวโยงกับ แมน ยู เนี่ยในบล็อกเชนของตัว Tezos นั่นเองนะครับผมซึ่ง Tezos เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ที่ลุยในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที อยู่พอสมควรใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเห็นข่าวที่มีในเรื่องของตัว Ubisoft หรือว่าค่ายเกมยักษ์ใหญ่ก็เข้ามาจับมือในการที่จะเอาบล็อกเชนไปใช้งานกับเกมในที่เขามีอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้เข้าไป partner ร่วมกับทาง Red Bull นะครับหรือว่าการแข่งรถนั่นเองแล้วก็มี McLaren Racing ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าอันนี้เป็น Red Bull เนาะ เป็นเป็นการแข่งรถอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตัว McLaren ก็เป็น partnership ด้วยเช่นเดียวด้วยเช่นเดียวกันกับทาง Tezos ซึ่งถือว่าเติบโตค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะ เอ็น เอฟ ที นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนาะเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว Tezos หรือว่าเหรียญ เอ็กซ์ ที แซด นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรแล้วก็มีการใช้งานอยู่เริ่มเยอะแล้วนะครับโดยเฉพาะ เอ็น เอฟ ที ที่ไล่ไปเป็น partner กันค่อนข้างเยอะเนาะหรือว่าถ้าใครอยากที่จะเข้าไปศึกษาเนี่ยก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า OneOff นะครับผม OneOff เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์เหมือน OpenSea นะครับผมของทาง Ethereum อันนี้ก็เป็น เอ่อ เอ็น เอฟ ที Marketplace ของทาง Tezos นั่นเองนะ ก็มีอยู่หลายหมวดหมู่นะ มีในเรื่องของตัวสปอร์ตนะ เห็นไหมก็เข้าไปติดตามกันได้นะฮะ แล้วก็มี music ด้วยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมอาจจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทาง แต่ก็ถ้าได้ผมดูเนี่ยยัง โอเคแหละ ยังสู้เจ้าอื่นๆที่ที่ดังในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที มากกว่ายังไม่ได้นะแต่ผมก็คิดว่าเริ่มที่จะ ลุกมาบ้างบางส่วนแล้วเหมือนกันสำหรับตัว Tezos นะครับ ลองศึกษากันดูนะครับ ซึ่ง Tezos นะฮะในขณะนี้อยู่ในอันดับ เก้า เนาะก็ถือว่ายังไม่ได้มีvolume นักเยอะมากมายนักนะครับผมก็ยังเป็นรองตัว Avalanche Polygon Waxflow Solana แล้วก็ Ethereum อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะยังไงก็ลองดูลองจับตากันดูแล้วกันนะ ก็ทาง Blockwork นะฮะออกมาบอกนะฮะว่าตอนนี้คนนะครับของประชากรทั้งโลกเนาะน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เคยซื้อ เอ็น เอฟ ที โอ้โหเรเดียวกาวอยู่พอสมควรนะฮะขอไปสัก ศูนย์จุดสี่ นี่ก็ สิบ เท่า สี่ นี่คือ ร้อย เท่าประมาณนั้นเนาะก็ ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มี potential มากๆแหละในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนาะคนยังไม่รู้จักยังไม่ได้เข้ามาซื้อยังไม่ได้เข้ามาถือเลยนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Baby Doge กันบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นมีมที่หลายคนพูดถึงเยอะเหมือนกันเนาะล่าสุด burn นะครับกว่า สิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองสำหรับ Baby Doge เนาะก็ burn ไปเรียบร้อยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Baby Doge ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเห็นมีข่าวเนาะในเรื่องของ เอ่อที่เขาจะไปเป็นสปอนเซอร์นะครับผมกับทางทีม Hoffenheim ก็เป็นทีม เตะบอลด้วยเหมือนกันนะครับผมที่อังกฤษเนาะก็จะมีโลโก้โฆษณาที่สนามเหย้านั่นเองนะครับผมของทาง Hoffenheim เนาะ ขออภัยครับไม่ใช่ อังกฤษนะครับผมเป็นที่บุนเดสลีกาหรือว่าที่เยอรมันนั่นเองขออภัยพูดผิดฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Terra แล้วก็ทาง Avalanche กันบ้างนะฮะก็ตอนนี้นะครับผม Decentralized Exchange บน Chain Avalanche เนี่ย โอเค ใช้เหรียญ ยู เอส ที เป็นค่า default ในการที่จะเอามาเข้ามาใช้งานแล้วนั่นเองถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเหรียญ ยู เอส ที ตอนนี้เริ่มที่จะมีการใช้งานเยอะขึ้นแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากหลายๆเจ้าอยู่พอสมควร นั่นเองจากช่วงก่อนหน้านี้ที่ที่มีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับ ยู เอส ที ถูกต้องไหมที่พูจะหมดหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ผมคิดว่ามันจะผ่านไปได้นะผมคิดว่ายังไงโดคอนก็จะ ถ้ามันหมดก็จะเติมประมาณนั้นอันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวเนาะแต่ก็หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ work หรือเปล่าในระยะยาวอะไรแบบนั้นนะผมก็อยากที่จะให้มองว่ามันเป็น tech company สักเจ้าหนึ่งแล้วกันนะที่กำลังอัดฉีดมี incentive ให้กับพวกเราเข้าไปใช้ประมาณนั้นนะฮะซึ่งโอเคถ้าเงินหมดแล้วแล้วมันยังไม่เกิดอันนี้ก็อาจจะยังมีความเสี่ยงเนาะแต่ก็ bet นะฮะเหมือนกับ Shopee หรือว่า Lazada ที่ช่วงแรกที่คนที่ต้องการดึงลูกค้าเนี่ยก็จะต้องโอเคมีฟรีนู่นนั่นนี่ซื้อของลดราคาโอ้โหของช้อปปิ้งราคาถูกมากอะไรแบบนี้ก็ทำให้เราเนี่ยติดก่อนหรือว่าติดการช้อปปิ้งจากทาง Shopee กับ Lazada ก่อนเนาะผมคิดว่าอันนี้ก็คล้ายๆกันเขาก็พยายามที่จะดึง <coughs> ให้คนเนี่ยเข้าไปใช้ ตัว Terra หรือว่าบนเชนของเขาเนี่ยให้มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองโดยใช้เม็ดเงินต่างๆเป็นตัวล่อนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องจับตากันดูต่อไปแหละว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดนะก็ลองศึกษากันดูแล้วกันสำหรับตัว Terra ตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะตกลงมาเยอะมากๆก่อนอันนี้ไปไฮอยู่ที่ร้อยต้นๆถูกต้องไหมเออตอนนี้ก็ลงมาเป็นครึ่งๆแล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสรวมถึง Avalanche ก็ช่วงนี้มีการเติบโตถือว่าเป็นรองแค่ตัวรู้สึกจะรอง Binance Smart Chain ใช่ไหมสำหรับตัว DeFi เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆแล้วก็ยังแรงไม่หยุดอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จับตากันดูทั้ง Avalanche แล้วก็ทั้ง Terra ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นเนาะว่า หุ้น tech เริ่มกลับมานะฮะก็ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไรต่อ Bitcoin หรือว่าคริปโตหรือเปล่าช่วงนี้ผมเห็นก็เริ่มที่จะเขียวๆอยู่บางส่วนเหมือนกันนะอย่างนั้นก็เอาใจช่วยช่วงนี้เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก็จับตากันให้ดีเลยละกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อเสื้อกันได้เนาะในลิงก์ Shopee ด้านใต้คลิปนี้นะฮะก็มีลายใหม่มาแล้วนะเป็นลายลูกงี้กับดีนะนะครับผมก็ถ้ามันขึ้นไปก็ลูกงี้ถูกต้องไหมถ้ามันลงมาก็เออดีนะที่ไม่ซื้อประมาณนั้นแต่ถ้าขึ้นไปนี่ลูกงี้เลยนะครับก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกันบ่อยเนาะก็อย่างเช่นเคยว่า ลายนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับก็ยังไงเข้าไปสั่งกันได้ด้านใต้คลิปนี้นะครับ โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของรางวัลจากทาง Crypto Dog กันไปนะก็คือคุณ ธาดานะครับผมก็บอกว่ามูลบีมหมุนให้สมชื่อหน่อยดิ่งลงเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะสำหรับมูลบีมเนี่ยก็ ก็เขาเขาให้เหรียญกับคนอื่นค่อนข้างเยอะผมก็คิดว่ามันน่าจะมีคนเอาเหรียญมูลบีมเข้ามาขายเทในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับก็รอให้แรงเทขายมันสู้กับแรงซื้อไม่ได้ก่อนเราค่อยว่ากันหรือว่ารอให้ชาร์ตมันยืนได้แล้วก่อนเราค่อยว่ากันก็อาจจะเป็นในหนึ่งโอกาสนะสำหรับมูลบีมผมคิดว่าเป็นในหนึ่ง smart contract platform ที่น่าจะเป็นต้นๆของบน Polkadot นะครับผมนะก็ก็ไม่ใช่ว่าจะกิ๊กก๊อกแต่อย่างใดนะยังไงก็ต้องศึกษาลองจับตาในเรื่องของตัวราคาของมูลบีมเอาไว้ให้ดีละกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็กดเข้าไปในแถบ Community ตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูเนื้อหาพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิกหรือว่าเป็นคน support ช่อง Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะเพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะอยู่ได้เพราะว่าการ support ของเพื่อนๆล้วนๆเลยเนาะก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆพลาดข่าวสารที่สำคัญในโลกคริปโตที่มีมาเร็วเยอะมากๆเหลือเกินนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนขอให้ทำเงินกับตลาดคริปโตได้เยอะเยอะนั่นเองนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะ สวัสดีครับ